งานกลุ่มประวัติเราจะเอาสถานที่ใดดี
มันต่างเนาะ คำชะโนดนั่นเด้
น่ะ
มันเคียนกว่ามันเคียนดีกว่า
กูว่าค่อยเอาไว้ดีกว่าเดี๋ยวขอคุยเรื่องโปสเตอร์ก่อน
เนาะไปคิด
ว่าเราจะเอายังไงเรื่องโปสเตอร์ดี
เฮ้ย เฮ้ยเขาอยู่ไสนี่
คือจังครูเคยสอนเลยว่ะ
คุ้นๆอยู่เดะแต่จำบ่ได้แหมว่ามันคือหยัง
มึงลอง search หาดู
มึงกันน่ะ สัญญาณบ่มี
เอ้า ไปย่างปะไปย่างหาสัญญาณ
อุ๊ยขอโทษนะจ้า หม้องนี้คือหยังจ้า
หม้องนี้คือกู่พันนาจ้า พากันอยากเบิ่งบ่เดี๋ยวพาไป
จ้า
บ่รู้จ้า ตอนนี้ก็เข้ามาในปราสาทแล้วเด้อจ้า เดี๋ยวให้สองคนนี้พาไปเบิ่งเด้อ เฮ้ยเฮ้ยมานี่ พาเพิ่นไป
มาจ้าสิพาย่างไปชม ไปพาย่างมา
กู่พันนา ตั้งอยู่บ้านพันนา ตำบลพันนา เป็นโบราณสถานที่สร้างขึ้นราวพุทธศตวรรษที่ 18 สมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 แห่งอาณาจักรขอม เพื่อใช้เป็นศาสนสถานประจำสถานพยาบาล หรือที่เรียกว่า อโรคยาศาล ปราสาทบ้านพันนาประกอบด้วย ปราสาทประธาน ทรงสี่เหลี่ยมก่อมุข มียอดเดียว ก่อด้วยศิลาแลง ตั้งอยู่ทางด้านหน้าหรือทางทิศตะวันออก และมีวิหารตั้งอยู่ทิศตะวันออกเฉียงใต้ รอบปราสาทล้อมด้วยกำแพงศิลาแลง มีโคปุระหรือซุ้มประตูขนาดใหญ่ทางด้านทิศตะวันออก
นี่คืออิหยังจ้ะ
หม้องนี้คืออโรคยามหามุนีจ้า
อุ๊ย น่าสนใจเนาะว่าบ่ จ้า
มากราบไหว้บูชาเด้อจ้าตามมา
แล้วซุมโตเป็นคนที่ใดคือบ่เคยเห็นซุมโตเลย
นั่นล่ะเรามาจากไส
ตอนนั้นเรายัง
คือซุมหนูนั่งเรียนประวัติอยู่ดีอยู่ซื่อมันก็วูบไป ตื่นมาอีกทีก็อยู่หม้องนี้แล้วจ้า
อืม คันซั้นซุมเราขอตัวไปเฮ็ดงานก่อนเด้อจ้า เฮ็ดเวียกก่อน
มึงเรารู้ข้อมูลปราสาทแล้วเดะ เรากลับได้แล้วตั่วบัดนี้ อุ๊ยบ่มึง กูว่าบ่อน้ำอันนั้นมันก็เป็นตาสนใจเดะ
เราไปเบิ่งบ่
ป่ะซั้น
อุ๊ยพากันเบิ่งแล้วล่ะบ่
บ่จ้า ยังเบิ่งบ่แล้ว ว่าสิไปย่างเบิ่งอั่นบ่อน้ำต่อจ้า
ป่ะเดี๋ยวพาไปซั้น
มาปะ
นอกกำแพงด้านทิศตะวันออกเฉียงใต้ มีสระน้ำขนาดเล็ก รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า กุด้วยศิลาแลงเป็นชั้น ๆ มีน้ำขังตลอดทั้งปี
เราสองคนกลับไปหม้องเก่าได้บ่จ้า ลองไปหม้องที่เคยโผล่มาเบิ่ง ไปบ่
ไปตั่ว
เรายังบ่ลองเลย
เราจั่ง เออ ปะ ปะ
หมู่คือนอน เบิ่งแหม
ตื่นตื่นมาเฮ็ดงาน
เฮ้ยเรากลับมาได้แล้ว
อิหยังคือหยัง
อิหยังพวกกูได้ไอเดียแล้ว
อยู่หม้องใด
เพราะกูจะเอาอยู่กูข้างหน้า สนใจบ่
อุ๊ยดีนะ
ดี ก็ซั้นเอาหม้องนั้นเนาะ
เออหม้องนั้นล่ะ ลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้น
ได้เวลาไปเรียนแล้วค่ะ